สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาแนะนำการเอาหน่อไม้ดองมานะคะ นี่ค่ะ เราเอามาจากไทยเมื่อปีที่แล้วนะคะ ขวดโค้กขวดนี้ก็ขวดเอ่ออืมสองลิตรนะคะ น่าจะใช่นะคะ ขวดอ่าโค้กบิ๊กนะคะ นี่ค่ะ ขวดใหญ่นะคะ ไม่ใช่ขวด หนึ่งจุดสองห้า ลิตรนะคะ นี่ค่ะ ที่เราเอามา เราอัดมันแน่นเลยนะคะ อัดมันแน่น แน่นมากเลยค่ะคลุกเกลือแล้วก็อัดเลยไม่ได้มีเติมน้องเติมน้ำมานะคะ ขวดนี้ก็จะประมาณสองโลได้นะคะ เนี่ยที่เอามา เนี่ยค่ะ ในหนึ่งขวด แล้วเอามาสองขวดนะคะ พอเรากรอกเสร็จเราทำวันก่อนที่จะขึ้นเครื่องหนึ่งวันนะคะ ทำดูนะคะ แล้วเรากรอกกรอกกรอกแล้วเราก็ใส่มาเลยค่ะคลุกเกลือด้วยนะคะคลุกเกลือมาเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ เราจะเอามาแบ่งใส่ขวดนี้นะคะ ที่เราเอาเพราะว่าหน่อไม้ดองเราเพิ่งหมด แล้วเราก็มีตัวนี้อยู่ เราเอามาก่อนนู้นก่อนหน้านู้นนู้นเอ่อก่อนหน้านู้นนี้อีกค่ะ ขออภัยนะคะพูดอาจจะติดติดขัดขัดนะคะ พูดผิดพูดถูกก็อย่าว่ากันนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาปาดเลยค่ะ ว่าเราจะได้เยอะขนาดไหนนะคะ ขวดนี้ขวดโหลนี้เราก็เอ่อลวกน้ำร้อนเรียบร้อยแล้วนะคะฆ่าเชื้อเรียบร้อย โอเคค่ะ มาดูกันเลยค่ะ นี่ค่ะ เราก็ปาดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ปาด แล้วก็ปาดแบบนี้นะคะ ส่วนนี้เราก็จะเอาไว้ใช้ยัดไส้กรอกนะคะ นี่ค่ะ ดูนะคะ เอาไว้ยัดไส้กรอก ไว้ทำกุนเชียง ไว้ทำอะไรไส้อั่วอะไรพวกนี้นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาเทดูกันเลยค่ะ ว่าเราจะได้เยอะ เราอัดมาแน่นเลยนะคะ จะบอก ขอบอกว่าอัดแน่นมาก นี่ค่ะ ใครจะเอามาแบบนี้ก็ได้นะคะ ดีกว่าเรามัดมาเป็นถุงแล้วทีนี้ เราเคยมัดเป็นถุงมานะคะ แต่ว่าน้ำนางไหลกระเป๋าแบบเหม็นมากเลยค่ะกลิ่นหน่อไม้ดองนี่ออกหึ่มเลย <laughs> นะคะแล้วเราก็เลยทำมาวิธีนี้นะคะ วิธีนี้ดีมากเลยค่ะ ดูนะคะ บางคนเอามาแล้วแบบใส่ถุงมาบางคนเอ่อกลัวว่าใส่ใต้เครื่องแล้วจะระเบิดนะคะ ไม่ระเบิดนะคะ อันนี้แต่ว่าถ้าเป็นหน่อไม้สดแล้วมัดถุงมาเราก็ไม่แน่ใจนะคะ แต่อันนี้เรามีคนเคยลงอยู่นะคะ ว่าถุงเกือบระเบิดนะคะ ดูค่ะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเราจะดูนะคะ ว่าเราอัดมาแน่นขนาดไหนดูค่ะ เหมือนแบบทุกอันนี้เลยนะคะเอ่อทุกตารางนิ้วหรือว่ายังไงนี่นะคะนี่ค่ะ ได้เยอะนะคะ เนี่ยที่เราอัดมาเนี่ยดูนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาใส่ขวดนะคะ ดูสิคะไม่มีน้ำเลยค่ะ ดูนะคะ ดูค่ะ น้ำไม่มีเลย เดี๋ยวชิมรสชาติก่อนนะคะ ว่ารสชาติเป็นยังไงเปรี้ยวหรือยัง นี่ก็เราเอามาปีที่แล้ว ปีที่แล้วเรากลับไปไทยอ่าเรากลับมาเดือนกันยาวันที่สิบเอ็ดกันยานะคะ ดูนะคะ อืม ยังไม่เป็นหน่อไม้ดองนะคะ มันออกเค็มๆเอ่อ อืม เค็มๆรสหน่อไม้แล้วแบบเฟื่อนๆอยู่เลยค่ะ หืนๆนะคะ นะคะ ยังไม่เป็น แต่ว่าเราก็ อันเก่าหมดแล้วนะคะ เราก็เลยจะทำอันนี้ใหม่ แล้วเราจะใส่ขวดตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะเพิ่ม น้ำเกลือลงไปหน่อยนะคะ โอเคค่ะ ขอเอาใส่ขวดก่อนนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวนะคะ เราก็คนน้ำเกลือนะคะ คนน้ำเกลือใส่ ใส่ลงไปนะคะ โอเค นะคะ อันนี้ก็หมดแล้วนะคะ แล้วเราก็จะ นี่ค่ะ เอาน้ำใส่ถุงแบบนี้นะคะ ใส่ถุงแบบนี้ลงไป ไม่ให้เขาเอ่อ ลอยนะคะ ดูนะคะ ถ้าน้ำเยอะเกินไปเดี๋ยวเราก็เทน้ำออกนะคะ ไม่ให้ลอยนะคะ นี่ค่ะ ใส่ถุงแบบนี้ แล้วก็ทำแบบนี้นะคะ ทำแบบนี้ แล้วเราก็ปิดฝาเลยค่ะ นี่ค่ะ ปิดฝาไว้ แล้วเราก็จะเอาลงไปห้องข้างล่างนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะได้ทั้งหมดสี่โลนะคะ แต่ว่าเราใส่ไม่แน่นนะคะ อันนี้เราก็จะแบ่งไว้เอ่อ อืม แบ่งไว้ต้มนะคะ บางทีเราอาจจะทำแกง แกงหน่อไม้ แต่ว่าวันนี้เราจะทำต้ม อ่า ต้มไก่หน่อไม้ดองนะคะ นี่ค่ะ เครื่องเราจะทำต้มไก่หน่อไม้ดองนะคะ โอเคค่ะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย